บัดสวัสดียายตาแม่อบังปูนต่อเรื่องเนียเด้อบัดวิทยุโขดปรมประมุยง่ายเหยอหนะรีบกระริบเตือนบานแต่ตรอดแต่ตรอดน้องนี่หาบัตนะครับยายตานากลกมันเข้าใจอมปูนาคลัก็มันเข้าใจแต่ชนะคนแบบเตนะวิทยุโคดบัตรสานีโคโควันพรมประมุยง่ายน้งนั้นเห้ยแต่ยังไงประเทืงยังงเศร้ายงตืดจันเขียร้ยงนี่บัตอันนี้มากกะโจรโม่แต่มันใหญ่ បាននិយាយក្នុងទូរស័ព្ទណាបានអាចទូរស័ព្ទរួយបានប្លោយចូលក្នុងសញ្ញាវិបาลព្រោះប៉マイក្រូហ្វូនតន្ត្រេសម៉ែវានិយាយបានទេបាត់គ្លីបបានអាចស្គីក្នុងទូរស័ព្ទនេះយកចូលក្នុង YouTube បានប្លោយខាង YouTube ចេញណាមកក៏មสถานីរងាយឲ្យសល់ក៏ជូនកាហ្វេសក់តាបៅតាទៀវណាฮะជូនអាយឌីតូខាងអលឺតยินดีชายនៅតូខាងសរោជីកដែน้อยតូខ្នោះតូចូលណា3តូតានីតូភ័យសានតូគុកជុំចន្ទឌុំតោ อ่าตัวบนันทายก็รถส่งคนเองปีไงใบไงเขาย,ายบ,บัตรนะครับสถานีก็เพิ่มตันบานแต่ไปก็ลื้อแจ้สัน่นเอาแต่ไปลื้อสไลซชั้นค็ใหเต้าบัตรส่วนแม่วางปงน้องติดต่อน้องชนะพลก็เอาโทรรูเลโทรศัพท์มาดกาแฟคาเฟ่ซานปลอดภัยเคียนันโน้ยมากระดับจูนสอบไงเขามากระจูนตัดไงใบหน้าโทรโชนะพลบานตรวจเรือบัตรบางโพนบัตร